เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์ไว้สักครู่นะคะ เด็กๆเห็นหน้าจอที่อยู่คุณครูแชร์ขนาดนี้ไหมคะลูกเห็นไหมคะ
ครับเห็นแล้ว
เห็นครับ
เห็นแล้วนะคะคำพ้อง เรามาดูความหมายของคำพ้องไปพร้อมกันว่าวันนี้หนูจะเรียนคำพ้องชนิดใดบ้างนะคะคำพ้องหมายถึงคำที่มีการเขียนหรือมีการออกเสียงเหมือนกัน วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อยู่2ชนิด คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง พ้องรูปในที่นี้คือคำที่เขียนเหมือนกัน พ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือคำพ้องคือคำที่มีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าพ้องรูปก็คือรูปเหมือนหรือเขียนเหมือนกันนะคะ ถ้าพ้องเสียงก็คือออกเสียงเหมือนกัน เรามาดูความหมายของชนิดที่หนึ่งตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำแบบทดสอบ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน ถ้าคุณครูใส่เครื่องหมาย เห็นไหมคะลูกใส่เครื่องหมายขีดถูกคือเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน และความหมายต่างกัน เราจะเรียกว่าคำพ้องรูป เรามาดูเขาเขียนเหมือนกันในที่นี้เขียนเหมือนกันอย่างไรบ้างนะคะ เช่นคำว่าเพลากับคำว่าเพลา เห็นไหมคะลูกเขียนเหมือนกันเลย แต่อ่านไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกัน เราจะเรียกว่าคำพ้องรูป ถ่ายรูปออกมาก็คือรูปเป๊ะๆเขียนเหมือนกันเลย โอเคไหมคะ เช่นคำว่าเพลาจะหมายถึงเวลา ถ้าอ่านว่าเพลา จะหมายถึงแกนสำหรับ ทำให้ล้อรถหมุนหรือแกนสำหรับรถยนต์นั่นเอง เวลาที่หนูเห็นประโยคยาวๆถ้ามีทั้งคำว่าเพลาและมีทั้งคำว่าเพลา คุณครูขาหนูจะอ่านได้อย่างไรคะ ถ้ามีคำสองคำเนี้ยอยู่ในประโยคเดียวกัน ให้หนูดูบริบททั้งคำข้างหน้าและคำข้างหลัง เช่น คุณแม่ของฉัน ทำเพลา รถยนต์หลุดในเพลาเช้า เราจะได้ทราบว่าเอ๊ะ คำแรกอ่านว่าเพลา คำที่สองควรจะอ่านว่าเพลา โอเคไหมคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างประโยคให้ในแบบทดสอบ มาดูตัวอย่างคำพ้องรูปชนิดถัดไป เห็นไหมคะลูกเขียนเหมือนกันเลย นะคะคำแรกเราจะอ่านว่าปลัก คำที่สองจะอ่านว่าปักหลัก นะคะ ถ้าคำว่าปลักจะหมายถึงเงิน แต่ถ้าอ่านว่าปักหลักจะหมายถึงหักพัง เช่นซากปลักหักพัง นะคะ ต่อไปมาดูถัดไปค่ะ คำนี้อ่านว่ากรี และอ่านว่ากะรี ถ้าอ่านว่ากรีจะหมายถึงโครงเหล็กแหลมที่อยู่บนหัวกุ้งสังเกตที่เวลาที่หนูรับประทานกุ้งจะมีโครงเหล็กแหลมยื่นออกมาใช่ไหมคะเราจะเรียกว่ากรี แต่ถ้าอ่านว่ากะรีจะหมายถึงช้างนะคะ อ่านได้สองแบบแต่เขียนเหมือนกันเป๊ะๆเลย เราจะเรียกว่าคำพ้องรูป ต่อไปค่ะ เสมา อ่านได้สองแบบแต่เขียนเหมือนกัน แบบแรกเราจะอ่านว่าเสมา แบบที่สองเราจะอ่านว่าสะเหมา ถ้าเสมาจะหมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์เช่นใบเสมา แต่ถ้าอ่านว่าสเหมา จะหมายถึงหญ้าหรือหมายถึงใบหญ้านั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำถัดไป คำนี้ก็อ่านได้สองแบบค่ะลูกดูตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ ถ้าเป็นคำที่อยู่ซ้ายมือจะเขียนเหมือนกันแต่อ่านได้สองแบบ แบบแรกเราจะอ่านว่าครุ แบบที่สองเราจะอ่านว่าคะรุ ถ้าครุจะหมายถึงภาชนะที่ใช้ตักน้ำ แต่ถ้าเป็นครุจะหมายถึงหนัก หรือครุที่หมายถึงคุณครู นะคะ ต่อไปดูคำศัพท์ถัดไปค่ะคำที่คุณครูใส่ตัวหนังสือสีแดง อ่านได้สองแบบค่ะลูก อ่านได้สองแบบแต่เขียนเหมือนกันแบบแรกเราจะอ่านว่าปักเป้า แบบที่สองเราจะอ่านว่าปักกะเป้า ถ้าอ่านว่าปักเป้าจะหมายถึงว่าวชนิดหนึ่งที่มีหางยาว แต่ถ้าอ่านว่าปักกะเป้า จะหมายถึงปลาหรือปลาปักกะเป้า นะคะ ต่อไปเรามาดูคำพ้อง ชนิดถัดไปคือคำพ้องเสียง เรามาดูลักษณะของคำพ้องเสียงค่ะรู้ว่าคำพ้องเสียงมีลักษณะอย่างไร คำพ้องเสียงหมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน และความหมายต่างกัน เช่นออกเสียงเหมือนกัน เช่นรถ รถ รถ รถแรกคุณครูอาจจะเป็นรถยนต์ รถที่สองอาจจะเป็นรถน้ำต้นไม้ รถที่สามอาจจะเป็นรสชาติ เห็นไหมคะลูกออกเสียงรถกับรถรถพร้อมกันเลย เหมือนกันเป๊ะๆนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนกันและความหมายของแต่ละรถก็ไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงไปพร้อมกันค่ะลูก การ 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 เห็นไหมคะลูกออกเสียงเหมือนกันเลยคืออ่านว่าการ แต่เขียนไม่เหมือนกัน เรามาดูการแรกที่มีรอเรือเป็นตัวสะกด การนี้จะหมายถึงการงานหรือสิ่งที่เราต้องทำเป็นภาระงานนะคะ การบ้านการงาน ต่อไปการที่สองที่มีลอลิงเป็นตัวสะกดเราจะหมายถึงกาลเวลา และกาลสุดท้าย หมายถึงทองนะคะเวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงเหมือนกันเลยคืออ่านว่าการ เห็นไหมคะเราจะเรียกว่าคำพ้องเสียงคือออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปมาดูคำถัดไปค่ะลูกโจทย์โจทย์โจทย์ ออกเสียงโจทย์เหมือนกันทั้ง3คำเลยแต่เขียนไม่เหมือนกันเห็นไหมลูกแต่ละโจทย์เขียนไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเหมือนกันและ ความหมายก็ต่างกันไปด้วยมาดูโจทย์แรกจะหมายถึงบุคคลที่เป็นผู้ฟ้องคดีต่อศาลเราจะเรียกว่าโจทก์จะมีโจทก์กับจำเลยใช่ไหมคะลูกมาดูโจทย์ที่2โจทย์ที่2จะหมายถึงโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยต่างๆที่เป็นคำถามนะคะหรืออาจจะเป็นโจทย์เลขก็ได้ใช่ไหมคะลูกต่อไปโจทย์ที่3จะหมายถึงพูดกันแบบ เซ็งแซ่ นะคะ ต่อไปค่ะออกเสียงเหมือนกันคือออกเสียงว่าพัก เช่นพักพักพัก เห็นไหมคะลูกคุณครูออกเสียงพร้อมกันเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นคำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันและความหมายต่างกันเห็นไหมลูกคุณครูเขียนแต่ละคำไม่เหมือนกันเลยความหมายก็ไม่เหมือนกันเช่นพักแรกหมายถึงหยุดพักชั่วคราว พักที่สองหมายถึงพักพวกหรืออยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นฝ่าย พักที่สามหมายถึงพระพักหรือใบหน้า เห็นไหมคะออกเสียงเหมือนกันเขียนต่างกันและความหมายต่างกันมาดูตัวอย่างเช่น สันกับสันออกเสียงเหมือนกันเห็นไหมคะลูกเป็นคำพ้องเสียง เท่ากับเท่าคุณครูไฮไลท์ผิดนะลูกจะต้องมาไฮไลท์ที่คำว่าเท่านะลูกไม่ใช่คำว่าถาดนะคะเช่นคำว่าเท่ากับคำว่าเท่า รบกับรบออกเสียงเหมือนกันคำว่าพึ่งอันนี้คุณครูก็ไฮไลท์ผิดนะลูกต้องเป็นพึ่งที่อยู่ข้างหน้าคำว่าพึ่งกับคำว่าพึ่งเช่นพึ่งพาหรือรังผึ้ง นะคะต่อไป ไข่มุกกับประมุกออกเสียงมุกกับมุกเหมือนกัน ย่ากับย่าก็ออกเสียงเหมือนกันเห็นไหมลูกแต่เขียนไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันเช่นย่าแรกจะหมายถึงคุณย่าย่าที่สองจะหมายถึงต้นหญ้าเห็นไหมคะลูกขั้วกับขั้วออกเสียงเหมือนกันเลยถ้าเป็นขั้วแรกก็จะหมายถึงแกงคั่วหรือขั้วถั่วขั้วอะไรต่างๆขั้วพริก ถ้าเป็นขั้วที่สองก็จะเป็นขั้วโลกขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ใช่ไหมคะกรรมกับกรรมออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันไปด้วยอันนี้คือตัวอย่างของคำพ้องเสียงที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้โอเคไหมคะ ต่อไปจะเป็นการทำแบบทดสอบเด็กๆเปิดไมค์ค่ะลูกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
<laughs> พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนจะ
พร้อมแล้วค่
ครับ
เกมนะคะลูกก่อนจะเล่นเกมคุณครูจะให้เด็กๆทบทวนเกี่ยวกับคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงที่คุณครูเรียนรู้ให้เด็กๆต้นชั่วโมงตอบคำถามก่อนพ้องเสียงหมายถึงอะไรคะลูกพ้องเสียง
ะ
หมายถึงคำพ้องเสียงหมายถึงอะไรลูก ค
คำพ้องเสียงหมายถึง
ำที่ออกเสียงอะไรคะลูก
ออกเสียงหรือ
ออกเสียงเหมือน
เหมือนกันแต่เขียนต่างกัน
เหมือน แต่เขียนต่างกันหนอ
ถูกต้อง แต่เขียนต่างกันและความหมายก็เป็นยังไงคะลูกความหมายก็
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับ
ความหมายเหมือนกันหรือลูกรถรถรถความหมายเหมือนกันไหม
คำว่ารถ รถกับรถเหมือน
รถรถรถถ้าเป็นคำพ้องเสียง
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันครับ
การถูกต้องค่ะลูกนะคะเพราะฉะนั้นสรุปอีกรอบนึงคือคำพ้องเสียงคือคำที่ออกเสียงเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้หนูตอบถูกแล้วออกเสียงเหมือนกันเขียนต่างกันและความหมายต่างกันนะคะลูกเมื่อกี้เด็กๆบอกว่าความหมายเหมือนกันยังไม่ใช่นะลูกความหมายจะต่างกันไปด้วยโอเคไหมคะเช่นคำว่าเท่ากับคำว่าเท่าก็ออกความหมายก็แตกต่างกันโอเคไหมคะ
คุณครูคะ เหมือนตอนที่ตอนป.3เหมือนข้อสอบเขาจะออกด้วยอะค่ะ
ใช่เด็กๆเคยเรียนรู้มาแล้วค่ะลูกเด็กๆเคยเรียนรู้มาแล้วต่อไป คุณครูถามต่อคำพ้องรูปหมายถึงอะไร พ้องรูปก็คือเขียนอะไรคะลูกเขียนเหมือน
คำพ้อง เขียนเหมือนกัน
เขียนเหมือนกันครับ
เขียนเหมือนกันออกเสียง
ต่างกัน
ออกเสียงต่างกันและความหมายก็
ต่างกันครับ
ต่างกัน
ต่างกันถูกต้องค่ะลูกเก่งมากเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือพ้องรูปคือรูปเหมือนหรือเขียนเหมือนกันถ้าพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนนอกนั้นจะต่างหมดเลยโอเคไหมคะถ้าหนูตอบว่าพ้องรูปคือเขียนเหมือนกันนอกนั้นจะต่างกันหมดเลยเช่นอ่านต่างกันความหมายต่างกันถ้าพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนกันเขียนต่างความหมายต่างโอเคไหมคะเรามาดูข้อที่หนึ่ง
ต่างกัน ครับ
ข้อที่หนึ่งคำพ้องหมายถึงข้อใด ดูหน้าจอค่ะลูกคำพ้องหมายถึงข้อใดเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถามโดยภาพรวมนะลูกถามโดย
คำพ้อง
หมาย
คำ
ภาพ
ถึง
ที่เขียนเหมือน
รวม
คำมี
กัน
เติมคำ
ดูดีๆ
คำ
ที่มีลักษณะ
ค่ะลูก
ที่
อย่างใดอย่างหนึ่งกัน
ค
คำที่มีลักษณะอย่างใดอย่าง
ำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ
กัน ต้องเก่งมากเพราะเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคำพ้องรูปเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคำพ้องเสียงใช่ไหมคะลูกแต่เขาถามโดยภาพรวมก็คือคำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันถ้าพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือน
ก็ขึ้น
พ้อง รูปก็คือเขียนเหมือนกันโอเคไหมคะต่อไปข้อที่สองโจทย์ถามว่าพ้องรูปหมายถึงข้อใด พ้องรูปค่ะลูกพ้องรูป
พ้องรูป
พ้องรูป
คำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่
พ้อง คำว่าพ้องรูปคำที่อ่านออกเสียง
เสียง
เขียน
เหมือนกัน
กันแต่เขียนต่าง
ต่างกันครับ
แต่ เขียนต่างกัน
ข้อนี้ค่ะ
พ้องรูปนะลูกพ้องรูปพ้องรูป พ้องรูป
คำที่เขียนเหมือนกันแต่มี
คำที่เขียนเหมือนกันแต่
เหมือนกัน
ความ
ความหมายต่างกัน
แต่
คำที่เขียนเหมือนกันแต่มีความหมายต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพ้องรูปนี่หนู่ตัดเสียงออกเลยเพราะว่าไม่ได้ถามพ้องเสียงใช่ไหมคะลูกถ้าเป็นคำพ้องเสียงจะหมายถึงการออกเสียงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัดกอไก่กับขอไข่ทิ้งได้เลยเก่งมากค่ะต่อไปมาดูข้อที่
เย เย่
กัน
3ข้อที่3โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นคำพ้องรูป พ้องรูปก็คือเขียนเหมือนกันเลยค่ะลูกดูดีๆก่อนดูดีๆก่อนข้อใดเป็นคำพ้องรูปคือเขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียง
ผู้เฒ่า
คนละแบบหรืออ่านได้สองแบบนะลูกหรืออ่านได้สองแบบ
ปักกระเป้า
ข้อไหนคะ
ปากกระเป้า
ปักกระเป้า
ปักกระเป๋า
ปัก
ครับปักกระเป๋า
อ่านได้สองแบบแบบแรกอ่านว่าปักอะไรลูก
ปักเป้า
ปักเป้า
แบบแรกอ่านว่าปักเป้าแบบที่สองอ่านว่า
ปักเป้า
ปากกระเป้า
ปักกับเป้าถูกต้องค่ะจะเป็นคำพ้องรูปที่เขาเขียนเหมือนกันแต่เขาอ่านได้สองแบบโอเคไหมคะเก่งมากค่ะ ต่อไปนอกนั้นเป็นพ้องเสียงหมดเลย ต่อไปมาดูข้อที่4ค่ะลูกข้อที่4โจทย์ถามว่าคำในข้อใดหมายถึงภาชนะที่ใช้ตักน้ำคำพ้องรูปค่ะลูกพ้องรูปเราเรียนมาแล้วคำนี้ต้นชั่วโมง
รู้
คำว่าครุถูกต้องค่ะ
ครูครับ
ครุรับไป1คะแนน
ครู
ต่อไป
ครูครับ
ข้อถัดไปค่ะลูก โจทย์ถามว่า ข้อใดต่อไปนี้มีคำพ้องรูป พ้องรูปก็คือรูปเหมือนกันเลยแต่อ่านได้สองแบบนะลูกแต่อ่านได้สองแบบช้อยไหนอ่านได้สองแบบ ช้อยไหนเขียนเหมือนกันแต่อ่านได้สองแบบ
มากมาย
เขียนเหมือนกันแต่อ่านได้สองแบบ
ข้อ
ผู้คนต่างแห่แหนมาดูจองแหน
ผู้คนต่างแห่แหนคำแรก
ทางแห
แหนมาดูจอกแหนครับ
อ่านว่า คำที่สองอ่านว่าแหนจอกแหนนะลูกจอก้แหนเก่งมากค่ะกอไก่ทำไมไม่ถูกผู้ฟังค่ะก็กอไก่ก็เขียนเหมือนกันแต่เขาไม่ได้
โอ
เพราะว่าสะกับสะ
อ่านต่างกันลูกเขาก็อ่านว่า
สะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมากเขาก็ยังอ่านเหมือนกันเขายังไม่ได้อ่านต่างกันเลยเก่งมากค่ะลูกนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่6ค่ะ ข้อที่6โจทย์ถามว่า ประโยคใดไม่มีพ้องเสียง ประโยคใดไม่มีคำพ้องเสียงพ้องเสียงก็คือออกเสียงเหมือนกันเช่น ครูห้ามนักเรียนเล่นสาดน้ำในชั่วโมงวิทยาศาสตร์แน่นอนมีคำว่าศาสตร์กับคำว่าอะไรลูก
คำว่า
ศาสตร์กับ
คำว่า
ศาสตร์กับศาสตร์ออกเสียงเหมือนกันเพราะฉะนั้นกอไก่
ศาสตร์ตรงนี้แล้วก็ศาสตร์ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะลูก
ใช่ครับ
ใช
เก่งมากนะคะมีการขีด
่
ใช่ครับ
เส้น เรียบร้อยนะคะศาสตร์กับศาสตร์เพราะฉะนั้นกอไก่ตัดทิ้งได้เลยค่ะโจทย์ถามว่าข้อใดไม่มีพ้องเสียงนะลูกให้เวลาดูค่ะ ข้อใดไม่มีพ้องเสียง
ห้ามนักเรียนเล่นสาดน้ำในชั่วโมงวิทยาศาสตร์
ก็ศาสตร์กับศาสตร์เป็นพ้องเสียงลูกโจทย์ถามว่าข้อใดไม่มีโจทย์ถามว่าไม่มีลูก
เออ
ไม่มี
ให้เบาเปี่ยม
โจทย์ถามว่าไม่มี
เพลา รถให้เสด็จเพลาเที่ยง
มาดู
เออ
ข้อนี้ค่ะ
ข้อไหนลูก
ข้อที่เป็นสีเขียวอ่ะ
อาแตมบอกว่างองูอาแตมดูดีๆค่ะลูกอาแตมดูดีๆเขาบอกว่า
เป็นเขียวๆครับ
อ๋ออ๋อ
ดูอาแตมดูหน้า
ข้อนี้ค่ะ
ลูก ถูกต้องค่ะ
สูตรกับ
สูตรกับสูตรเนี่ยลูกออกเสียงเหมือนกันไหมอาแตมออกเสียงเหมือนกันไหม
ออกเสียงเหมือนกันค่ะ
ออกเสียงเหมือนกันโจทย์ถามว่าข้อใด
แต่เขียนไม่เหมือนกัน
แต่พิสูจน์
ใช่ค่ะลูกถูกแล้วเพราะความหมายของคำพ้องเสียงคือเขียนออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันเขาจะเขียนต่างกันก็ช่างเขาค่ะลูกแต่เขาออกเสียงเหมือนกันโอเคไหมคะลูกอาแตม โจทย์ถามว่าข้อใดไม่มี
โอเคค่ะ
ข้อที่ไม่มีคือข้อ
อ๋อ
ดูดีๆลูกดูดีๆมีโจทย์ให้แตกตีโจทย์ให้แตกข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ ขอไข่คือคำว่าเพลากับคำว่าเพลา
โอเค
เย่ดูถูก
เขาจะเป็นคำพ้องรูปโอเคไหมคะคือเขาไม่ได้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ
ครับ
หนูถูกค่ะ
ไปข้อที่ 7โจทย์ถามข้อนี้ห้ามผิดข้อนี้ห้ามผิดค่ะลูกข้อนี้ห้ามผิด
ครับ
โจทย์ถามว่าคำในข้อใดเป็นคำพ้องเสียงพ้องเสียงก็คือเสียงเหมือนค่ะลูกเขาจะเขียนต่างกันก็ช่างเพราะเขาจะเขียนต่างกันอยู่แล้ว แต่เขาจะต้องมีเสียงเหมือนกัน โจทย์ถามว่าข้อใดเป็นคำพ้องเสียงคือเสียงเหมือน ให้เวลาดูค่ะ
เขียนเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือน
เขียนไม่
ใช่
กันและอ่าน
เหมือนกัน
ค่ะลูก
แล้วก็มีความหมายต่างกัน
ข้อไหนข้อไหนข้อไหนลูกข้อไหน
อืม
อืมข้อ
สุสานขันสัน
ข้อขอไข่ถูกต้องค่ะลูกอาแต
ข้อขอไข่
ข้อไข่
นะคะเริ่มเข้าใจแล้วสันกับสันเก่งมากค่ะ
ครับ
เย้
นะคะ ต่อไป ข้อที่8เด็กลบปากกาด้วยนะลูกลบปากกาด้วยนะคะใครขีดปากกาเสร็จแล้วลบให้เรียบร้อยนะลูก
เกม
เอินใหญ่
จรา
ลบให้เรียบร้อยนะคะมาดูข้อที่8โจทย์ถามว่าประโยคในข้อใดมีคำพ้องเสียงมากที่สุด พ้องเสียงมากที่สุดนับค่ะ
เขายืนตักบาตรบนบาตร
นับมาดูกอไก่ เขายืนตักบาตรบนบาตรวิถีมี
ต้น
ไป
บาตรกับ
เรียนเรื่องวันริ้ว
บาตรกับบาตรมีกี่คำลูกมีสองคำ
ไปนั่ง หญ้าที่สนาม
นับเอาไว้ค่ะลูกนับเอาไว้ บาทกับบาทมีสองคำ มาดูขอไข่ค่ะน้องผึ้งถูกผึ้งต่อย
น้อง ผึ้งถูกผึ้งต่อยเมื่อเช้า
มีผึ้งกับ
ผึ้งกับผึ้ง
อะไรลูก ผึ้งกับผึ้งมีกี่คำลูก
สองค่ะ
มี 2กอไก่ก็มี 2
สองครับ
ขอไข่ก็มี2
มี น้องเพิ่งถูก
ตัว
ต่อยเมื่อเช้า
ที่เหลือหนู
ข้อนี้
ค่ะ
นับเองค่ะลูกที่เหลือหนูนับเองอาแตมลองนับงองูดูสิลูกอาแตมนับงองูได้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
คุณย่านั่งตัด
ตั้งแต่
หญ้าที่
สอง
คำมีคำว่าหญ้ากับคำว่าอะไรลูก
ยากกับคำว่ายาก
มีหญ้ากับคำว่าหญ้าถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นมี2แสดงว่าจะเหลือแค่ช้อยเดียว
ยากับคำว่ายาครับ
จะเหลือข้อคอควายเรามาดูคอควายค่ะลูกเรามาดูคอควาย
วัน วันนี้
วันนี้วันยาเรียนเรื่อง
วันอายุ
วันอายุมีวันกี่วันลูก
มีวัน
วันสอง
วันสองวันครับ
วันมีวันกี่วันมีวันนี้วันยาและวันอะไรลูก
วรรณยุกต์
วันอ๋อวันนายก
และวันอายุถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่มีเยอะที่สุดก็คือวันนี้วันยาและวันอายุตอบข้อคอควาย
วรรณยุกต์
ต่อไปค่ะข้อที่9จะจบแล้วเอาลูกศรออกด้วยนะลูกใครตอบแล้วเอาลูกศรออกด้วย สุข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 เป็นคำพ้องอะไรลูกออกเสียงเหมือนกันเลยเป็นพ้องอะไร
เป็นคำพ้องเสียง
พร้อมเสียง
พ้องเสียงถูกต้องค่ะโจทย์ถามว่าคำว่าสุขข้อใดเขียนไม่ถูกต้องสุขช้อยไหนเขียนไม่ถูก
พ้องเสียง มะม่วงสุก
ม่วงสุกค่
ม่วงสู่ครับ
มะม่วงสุกมะม่วงสุก
ะ
ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นกอไก่
ต้องเป็น ต้องเปลี่ยนเป็นกอไก่ถูกต้องค่ะเก่ง
ใช่
ใช่ครับต้องเปลี่ยนเป็นกอไก่ครับ
มาก
อาหารสุก
สุดท้ายท้ายสุดในวันนี้โจทย์ถามว่า
วันศุกร์ม่วง เฮ้ยข้อสุดท้าย
คุณครูถามก่อนการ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 เป็นคำพ้องอะไรออกเสียงเหมือนกันเลย
ทอง
โอ้
พ้อง
การ
เดี๋ยวคำศัพท์บทที่7เดี๋ยวผมจะส่ง
เสียง
โจทย์ถามว่าการไหน
ให้หน้าไทม์ไลน์ครูนะครับ
การ
ที่หมายถึงทอง
เดี๋ยว
การไหนหมายถึงทอง
การครับ การ
การ
ข้อแรกครับ
กอไก่
การกอไก่ถูกต้องค่ะ
กอไก่ครับ
กอ
ถ้าเป็นการ
เย้
ไก่ค่ะ
ที่สอง
ปอด้วยเดียว
ถ้าเป็นการที่สองจะหมายถึงการอะไรลูกการเว
วิ่งแห่พิกัดโตเกียว
การเวลา
การเวลาถูกต้องค่ะถ้าเป็นการที่สามจะหมายถึงการ
การ
งาน
การบวช
การบ้าน
การงานหรือสิ่งที่เราต้อง
การลบ
การ
ทำถ้าเป็นการที่สี่จะหมายถึงกรรมนะ
การทำการบ้านครับ
แล้วคำว่าการล่ะคะแบบไม่มี
คะจะหมายถึงกรรม
การบ้านครับ
การหันลิ้น
ต่อไป
การก็
ก่
กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์
อนที่จะเล่นเกม ให้เด็กๆนำทักษะภาษาขึ้นมาค่ะลูกเปิดที่หน้า 76 เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้เดี๋ยวขออธิบายทักษะภาษาของเราก่อนวันนี้
อันนี้เท่าไหร่นะคะครูฟาง
หน้าที่ 76 ค่ะลูก 76
ครูคะข้อที่ห้าแต่งประโยคคำพ้องเสียงที่กำหนดให้หนูแต่ง
76
ใช่ค่ะลูกใช่ค่ะเก่งมากค่ะลูกตะวันฉายเด็กๆเห็นข้อ
เสร็จแล้วค่ะ 76 เหรอคะ
6 ไหมคะลูกหนูเห็นข้อ 6 ไหมคะ ข้อที่ 6 วันนี้ยังไม่ต้องเติมเดี๋ยวรอเรียนพรุ่งนี้ก่อนค่อยเติมวันนี้เราจะทำแค่ข้อเดียวคือข้อที่ 5 เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆไม่ต้องส่งงานเข้ามาใน Timeline Official ในช่องแชทรอส่งมาทีเดียวโอเคไหมคะลูกรอทำข้อ 6 ให้เสร็จก่อนค่อยส่งมาทีเดียววันนี้เติมเสร็จไม่ต้องส่งเข้ามาโอเคไหมคะมาดูตัวอย่างโจทย์ถามว่า ให้นักเรียนนำคำพ้องเสียงต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างหรือนำไปแต่งประโยคให้ถูกต้อง รถกับรถ คำว่ารถกับคำว่ารถค่ะลูก
โอ้ครูผมรู้แล้วคำแรกผมจะแต่งว่าอะไรสมุดแม่ฉันมีรูปภาพมหาสมุทรครับ
ถูกต้องค่ะภาพแรกจะคำแรกจะเป็นสมุดกับสมุดสมุดแรกน่าจะเป็นสมุดจดบันทึกใช่ไหมคะลูกเป็นเกี่ยวกับสมุดที่เด็กจด
ค่ะ ส่วนสมุดหมายถึงเป็นพวกท้องทะเลค่ะอีกคำหนึ่ง
ถูกต้องค่ะลูกตะวันฉายเก่งมากนะคะส่วนสมุดที่สองจะเป็นแม่น้ำหรือมหาสมุทรเด็กๆอาจจะแต่งว่าสมุดของฉันมีภาพวาดมหาสมุทรหรือจะแต่งนอกเหนือจากนี้ก็ได้โอเคไหมคะ
ของหนูว่าเขียนเป็นว่าฉันใช้สมุดเขียนบทกลอนเรื่องสินสมุทร
ถูกต้องค่ะเก่งมากต่อไปคุณครูถามต่อ บาทกับบาทบาทแรกน่าจะเป็นบาทอะไรลูกที่มีเลือดออกบาทอะไร
บาดมือ
บาดมือหรือบาดแผลใช่ไหมคะลูกบาดมือหรือบาดแผล
บาดมือ ค่ะ
ถ้าเป็นบาทที่สองจะหมายถึงอะไรลูกถ้าเป็นบาทที่สอง
บาท เหรียญบาทค่ะเหรียญบาท
เหรียญบาท
เหรียญบาทถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะเช่นอาจจะแต่งประโยคว่า
ค่ะ
เหรียญบาทมีคมทำให้บาดมือหรือแม่ฉันให้เงิน5
เหรียญบาท
บาทไปซื้อที่พันแผลเนื่องจากมีดบาดฉันก็ได้โอเคไหมคะ
หนูแต่งเป็นว่าฉันโดนมีดบาดไปโรงพยาบาล
เสียเงิน500 บาทค่ะ
เสียเงิน 100 บาท100 บาท
ได้ถูกต้องค่ะลูกเก่งมากต่อไปกดกับกดกดแรกอาจจะเป็นการกดทับหรือกดขี่ก็ได้
กดบัตรเครดิตก็ได้
ก ดที่สองอาจจะเป็นกฎเกณฑ์กฎหมายเช่น
ฉันกดบัตรคิวและนั่งรอตามกฎของธนาคาร
แม่ ถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะต่อไปขั้วกับขั้ว ขั้วแรกน่าจะเป็นเกี่ยวกับขั้วโลกใช่ไหมคะลูก
ฉันไปเที่ยวขั้วโลกเหนือได้ไหมคะ
ก็เปลี่ยนขั้วสายฟ้าจากนั้นก็ไปช่วยแม่คั่วข้าวโพด
ถูกต้องค่ะเก่งเก่งมากนะคะต่อไปเท่ากับเท่าหนูแต่งประโยคไม่ได้ว่าอย่างไรคะลูกเท่ากับเท่า
แม่เฒ่าเดินหลังค่อมจนตัวสูงเท่าหลาน
ผมสูงเท่าแขนของปู่เฒ่า
สูงเท่าแขนของผู้เท่าเก่งมากค่ะลูกนะคะของตะวันฉายแต่งว่ายังไงคะลูก
แม่เฒ่าเดินหลังค่อมจนตัวสูงเท่าหลาน
ถูกต้องค่ะลูกเก่งมากหนูจะแต่งตามที่คุณครูแชร์หรือจะแต่งนอกเหนือจากนี้ก็ได้คุณครูเขียนเป็นตัวอย่างเพิ่มเติมโอเคไหมคะเพราะฉะนั้น
ถ่ายรูปมาแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะลูกอาแตมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หนูยังไม่ต้องถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์หนูรอทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยส่งมาวันพรุ่งนี้โอเคไหมคะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำต่อที่ข้อที่6
โอเคค่ะ
โอเคไหมคะข้อที่6เว้นไว้ก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยทำในวันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องคำพ้องความหมายโอเคไหมคะ ต่อไปจะเป็นการเล่นเกม เดี๋ยวคุณครูแชร์ตัวอย่างเกมให้สักครู่ หนูอยากจะเล่นเกมพ้องรูปหรือพ้องเสียงคะลูก อันนี้เป็นคำพ้องเสียง อันนี้เป็นคำพ้องรูป
อยากเล่นพ้องเสียง
อยากเล่นพ้องเสียง
ค่ะคุณครูคะหนูเล่นได้ทุกอย่างค่ะ
พ้องเสียงจะมีแบบนี้ค่ะลูกหนูดูหน้าจอคุณครู หนูเห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไหมคะลูก เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นจะมีจันจันจันและกันกันกัน
กันกัน
นำคำกันกับกันเนี่ยไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เช่น แม่ฉันไปเที่ยวบ้านสวน คุณตาเก็บลูก สีเหลืองๆอะลูก
ลูกจันทร์
ลูกจันหนูก็นำลูกจันมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ลูกจันมีสีเหลือง
หน้าไหนครับ
กลิ่นหอมกลางคืน
ชอปเปอร์
นอนดูพระจันทร์ค่ะ
พระจันทร์หนูก็เติมแบบนี้ลงไปจนครบ
ไปไหนมา
ใครครบเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่า finish แล้วก็คลิกดูคะแนนตรงแว่นขยายได้เลยโอเค
อ๋อครับ
ลูกเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้ หนูเข้าไปที่
น่าจะทำได้อยู่
แชทหนูเห็นลิงก์ที่คุณครูแปะเอาไว้หรือยังคะ
ไม่ได้เก็บคะแนนใช่ไหมครับ
ไม่ได้เก็บคะแนนค่ะลูกไม่ได้เก็บคะแนนเป็นการทบทวน
เย้ครูมาแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เล่นได้ไหมลูกเล่นได้ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ เล่นได้ผมเล่นได้
เล่นได้เริ่มเกมของเราได้เลยค่ะลูกไม่ได้เก็บคะแนนนะคะลูกเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องคำพ้องเสียงพ้องรูปที่เรา
ฉัน
ผู้ฟังค่ะเขียนชื่อไหมคะ
เรียนวันนี้ ไม่ต้องเขียนชื่อค่ะลูกไม่ต้องเขียนชื่อ
ครูครับหน้าไหนครับ
ไม่มีหน้าค่ะลูกเกมเราของเราไม่มีหน้าแต่ทักษะภาษาหนูจะได้เติมแค่ข้อเดียว
ความเก็บลูกอะไร
คือหน้าที่76ข้อที่5เพียงข้อเดียวเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูแชร์ไปแต่ถ้าเป็นลิงก์ที่คุณครูส่งให้ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้จะไม่มีหน้านะลูกไม่มีหน้าให้หนูเข้าไปที่แชร์และหนูเล่นเกมได้เลยค่ะลูกโอเคไหมคะ